สาตุงโน ไงขอโอกาสไว้ ขอเป็นไม้ไตส่องโลกโลกาว่าจักขอสู่มา
ไปส่งอย่างมา
หัวตันนาตัวนาบัดนานี้ผู้หาขอยกยอวา
อุตามาตานเป็นอันลำยิงเป็นปี
น
คอนคิงสิ่งของตานา มูลาดศรัทธาปูขาน้อยใหญ่ ขอเป็น ปัจจัยละยังของตา นา
สะเปงจา นากะลอนผู้ ขอโพดขออภัยยกตูดโตสาตังมวลกะลอนว่าได้ ผิดพวนย้ำมาเดิมจันนางแรกยามเมื่อบ่ได้แขว กฎหมายหัวท
การได้เสียก็ดีจะหล่อนได้คิดหน้าแต่งสร้างหล่อนได้
ี
กายข้ามเมื่อคำยามคืนโดยใจ บ่จืนได้เกียรติได้ไหม
ไม่ทราบครับ
ลูกหลานพบให้จะได้กินก่อนตาโล
เตือบ่ได้ แบ่งพุ่นแบ่ง ปันไว้ล่วงหน้า ยามเมื่อผู้ข้าได้ยังเตียวข้ามกายกะลอนขี้มูกน้ำลายได้สะเด็นนาเต้นใส่ลังเตื้อน้ำเหงื่อ น้ำไข่ได้ตกใส่ หัวตา
ใจมาจืนเจยบานจะหล่อนได้เกียรติได้ไหม หล่อนได้ กายใกล้ สัปปะตานามูลลาดศรัทธาปูขาใหญ่น้อยจะขอน้องหัน ดอกสร้อยมีต่างบุพา มาลา
น้ำสุกกันนาทานามีตั้งมาลาดอกซอยมีตั้งน้ำสมปอยมอนนาน้อยได้จัดนาดาว่าจักขอสู่มาสับปะ จุงะเยืองอันเป็นสิ่งครัวเครื่องของไต ตา
กะตีมันมีพระมารมากมวนเป็นหอยหล่อนได้
น
แต่งห้อยสัปปะครัวตาลสิ้นผ้า ไผ่มานได้แปดปาดลวงข้ามเตือได้ จมซักยามได้เสียก็ดี
หรือด้วยว่างาจีและมโน ยาบกา เป็นการถอยอาจาหลังเทื่อได้โท ได้ทำนักหลอนได้ยุบ ได้กำเหล่าว่าทากบักงาสร้างเตือใจ ไม่ตั้งมันได้พาดพังตีนมือ
จะหล่อนได้ยุบได้เธอได้เล่าถากปากสา บ่ได้สุยลา สีโท เมโท เก้ากำปาโล สิ่งใดนักหน่อยแม้แต่ เล็กน้อยได้ตีกายา
ก็หลอนได้หาบได้ปา ได้นะสปายาหอบหิวนะก็หลอนได้บิดนะได้ ลิ้วสาปะ ตา นามุนนาลัตนาสัทธาผู้หาขอพุทธนะจะขอละลุด ปุตตูดภัยยะภัยยะยำ
ขออย่าได้ เป็นกรรม มนทินขอดมันขอจุงเป็นจานอุตตามาตานขอจุงเป็นญาติอันสะเปา เล่มกา นำหมู่ผู้ข้าได้ป้อนจากวังว
ขอให้ลุงลุง
น
ปนก็ขึ้นไปสู่เวียงแก้วอันเป็นตีแล้วก็คือว่านี้พระปานาตีบอมีมารที่บ่มีตายมีเกิดอันเป็นตี ประเสริฐนะก็คือว่านี้ปานัง
กะเปิ้นว่าปุกกะลาพี่น้องตัวนา ยามเมื่อปูข้าได้มาสอ ฟังกาญะ กำมังจะหล่อนว่ามันนาพังพาดมโน จะมาจะหล่อนวัดจี พิษปา
ขออย่าได้เป็นนาภัยมาเตือมนำมากำมาคา สาปะงาวาตาจุเยื่องใด ก็ดีเตือกำบ่มีได้แสวงแต่งซอยผิดนาไป เล็กน้อยม่อนน้อยจักขอสูมา
อุปาสิกากัง สิโกนัง วัตถุตัวนา
สะปะงาวา อาจุงะเหยืองได้ดี สะสิเจปริสากานัง สัพพังโตสัง ขมันตุโน